สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนก นักเล่าข่าวครับ สำนักข่าวมติเพจออนไลน์ฮะก็ วันนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์วันหยุดนะ ก็มีเรื่องร้อนๆหลายเรื่องนะที่ผมอยากเล่านะ เรื่อง ประเทศไทย จะรวยแล้วจะโชติช่วงชัชวาลแล้วฮะ นะฮะกรมอุตสาหกรรมฮะกพล.เขาออกมาประกาศนะ ประกาศเสียงดังฟังชัดเลย กรมอุตสาหกรรม บอกว่าประเทศไทยเนี่ย ได้ค้นพบแร่ ลิเธียม นะครับ ลิเธียมเนี่ย ใช้ผลิต แบตเตอรี่ได้นะฮะเป็นแร่ที่ว่าสุดยอดนะ เป็น โลหะที่เบาที่สุด ในโลหะทั้งหมดในโลกเนี่ย ทนความร้อนสูงนะฮะ เราสามารถ ประจุพลังงาน ได้เยอะนะฮะประจุพลังงานทำแบตเตอรี่ทำนู่นทำนี่ได้เยอะมีประโยชน์มหาศาลว่าไงแร่ทีเลียมเนี่ย บางคนก็เรียกว่าลิเดียม ลิเธียม ทีเลียมเนี่ยฮะ LI เขาก็ประกาศ มาว่าประเทศไทยเนี่ยพบที่ จังหวัดพังงา สำรวจแล้ว 14.8 ล้านตัน ถ้าคิดเป็นเงินนะ 44,400 ล้านล้านบาทถ้าคิดเป็นเงินนะ อันนี้เขาประกาศมานะก็ประชาชนก็แตกตื่นกันใหญ่โอ้โห รวมทั้ง นักต่อต้านด้วย <laughs> นักต่อต้านเหมืองแร่ไอ้พวกNGO ตื่นเต้นกันใหญ่เลยโอ้โห กระทบสิ่งแวดล้อมมหาศาล เพราะว่าการทำเหมืองแร่เนี่ยกระทบหมดนะไม่หรอกไม่กระทบไม่มีอย่าโกหกเลยกระทบหมดมันก็ต้องทำ ประชาพิจารณ์นะกระทบยังไงจะเยียวยายังไงนะ เพราะว่ามันต้องใช้น้ำเยอะใช้น้ำในการทำเหมืองแร่เนี่ยมหาศาลนะมหาศาลมากนะ บอกให้ จริงๆประเทศไทยเนี่ยเรามีบริษัทเอกชนที่สำรวจแร่ ทีเลียมและดีบุกนะครับ ทองแดงตะกั่วสังกะสีเนี่ย มีมานานแล้วมีมาโอ้เป็นร้อยๆปีนะ จะบอกให้ ทางการเขาได้ออกใบ อาชญาบัตรให้นะฮะที่อำเภอ ตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะฮะ นะครับมีการทำแร่ดีบุกมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วที่พังงาเนี่ยนะฮะเพราะว่าแถวนั้นมันมีเทือกเขาหินแกรนิตไง มีเทือกเขาเยอะ อย่างผลสำรวจปี 2565 เนี่ยเขตอำเภอตะกั่วทุ่ง นะครับเป็นเหมืองดีบุกเก่านะ พื้นที่ ตำบลกะไหว พื้นที่แหล่งแร่ บางอีต่ำ ตำบลถ้ำนะ พบสายแร่ต้นกำเนิด แมกมาไล เลพีไดไลท์เนี่ยฮะความยาว500กว่าเมตรนะความยาวพบสายแร่เขาเรียกสายแร่นะ และสายแร่ตัวนี้เขาเรียกว่า เหมืองแหล่งเรืองเกียรติ แหล่งเรืองเกียรติเนี่ยเขาประเมิน ค่าความสมบูรณ์ของแร่ ได้ประมาณ 0.8% 0.8% ถ้าคำนวณดีๆจริงๆมันแค่10ล้านตันเอง10ล้านตันมันไม่เหมือนที่เขาออกข่าวมา 14.8 ล้านตันเนี่ย นะครับมันไม่ถึง 14.8 ล้านตันหรอกมันคำนวณดีๆอ่ะ เพราะว่า อาจารย์เจตเขาคำนวณดูนะ ได้ประมาณ10ล้านตันนะ แล้วก็มีอีกแหล่งหนึ่งที่แหล่งแร่บางอีต่ำนี่มีประมาณ4ล้านตันนะ เขาบอกนะมันไม่น่าถึง 14.8 ล้านตันหรอกนะฮะ ก็ออกข่าว มาให้มันใจฟูแต่ก็โอเคอย่างน้อยมันก็ดีอ่ะเพราะว่า ถ้าได้ขนาด10ล้านตันขึ้นนะผมว่ามันก็ เป็นโอกาสเลยนะ ของประเทศไทยอ่ะที่จะ ขยับขยายทางเศรษฐกิจโน่นนี่นั่นนะเพราะว่าตอนนี้น่ะ อันดับแรกที่มีแร่ ธีเลียมนี่เยอะที่สุดคือโบลิเวีย21ล้านตันนะ อาร์เจนตินาก็20ล้านตันนะ อเมริกา12ล้านตัน ชิลี10ล้าน11ล้านตัน นะครับ ออสเตรเลียนี่ 7.9 ล้านตันนะ ของไทยนี่ก็ที่อาจารย์เจตคำนวณก็ประมาณ10ล้านตันนะประมาณนั้นแหละ10ล้านตันนะ ประมาณ10ล้านตันนะ ก็จะน้อยกว่าอเมริกาอีกอเมริกา12ล้านตันนะ ก็ไปประโคมข่าวว่าเอ้ยถ้าเป็น14ล้านตันเนี่ยมันจะอันดับ3ของโลกโอ้ประมาณนั้น บางเพจบางข่าวก็บอกอันดับ1ของโลกมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ เพราะว่าถ้าคิดเป็นเงินนะโอ้โหมันเท่าไหร่ 44,000 ล้านล้านบาท มหาศาลนะ ผมก็ เล่าให้เพื่อนฟังสมัยก่อนนะฮะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะท่านเคยทำนายว่าอนาคตเนี่ย ประเทศไทยจะ พบ ทรัพยากรที่ว่าโชติช่วงชัชวาลนะทำให้ ประเทศไทยนี่ลืมตาอ้าปากได้อันนี้ท่านทำนายมานานแล้วนะประเทศไทยจะพบจริงๆก็พบมานานแล้วเขาทำมานานแล้วพวกแร่พวกเหมืองเนี่ย แต่ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่นะเพราะว่า ก็มีกระแสต่อต้านเยอะเพราะว่าตอนอย่างตอนเนี้ย องค์กรอะไรเซอร์เปียนะก็ประท้วงต่อต้านการขุดแร่ไอ้ธีเลียมอยู่นะเพราะว่ามันกระทบสิ่งแวดล้อมมากจริงๆมันกระทบหมดนะฮะ ไม่มีหรอกไม่กระทบอ่ะ แม้กระทั่งสร้างอุโมงค์สร้างทางด่วนสร้างท่อน้ำมันเลยกระทบหมดอ่ะ เพียงแต่เราจะเยียวยาเขายังไงแล้วก็แก้ไขปัญหายังไงนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ทำ มันก็ไม่มีความเจริญเกิดขึ้นมันต้องทำให้อย่างที่ผมเล่าเรื่อง แลนบีชใช่ไหมแลนบีชก็คือคอคอดกะที่ผมเล่าไปคลิปก่อนนู่นนะใครตามผมน่าจะทราบนะ แลนบีชโครงการแลนบีชเนี่ยโอ้เขาสำรวจมา20กว่าปีแล้วผมอ่ะ ตัวดีเลยผมรู้ดีนะฮะ ถ้าทำเสร็จนะ โอ้โหประเทศไทยเป็นมหาอำนาจนะทางด้านเศรษฐกิจการขนส่งเนี่ยเพราะว่าใครๆก็ต้องมาหมดอ่ะ ไม่อยากไปอ้อมสิงคโปร์ไปอ้อมไอ้ทาง ช่องแคบมะละกาหรอกอันนั้นโจรสลัดแม่งก็เยอะ ช่องแคบมะละกาน่ะโจรสลัดก็เยอะ แล้วต้องอ้อมโลกอีกใช้งบประมาณเยอะมากวันหนึ่งเป็นสิบสิบล้าน ถ้ามาบ้านเรานะไอ้ โครงการคลองไทยเนี่ยนะก็เรียกคอคอดกะเนี่ยแลนบีชเราเนี่ย โอ้โห ย่นเวลาได้มหาศาลเนี่ยเคยใช้10วันก็เหลือ2วันเนี่ยเงินทองด้วย ใช้ประหยัดมากมหาศาลเขาถึงต่อต้านไง คนต่อต้านเรื่องไม่ใคร ผู้เสียผลประโยชน์ ไม่อยากให้มีไม่อยากให้ไทยเจริญ ต่อต้าน มีข่าวลือนะจ้างด้วยจ้างคนมาต่อต้านมึงเอาเงินไป มึงต่อต้านเลยมึงยังไงทำยังไงก็อย่าให้เกิด <coughs> ประมาณนั้น เสียงรถ ก็เอาเป็นว่า ผมยังไม่ทันเห็นหรอกโครงการพวกนี้ผมตายก่อนน่ะ คุณด้วยถ้าอายุ50ขึ้นผมว่าตายก่อนน่ะ แต่ว่าก่อนเราตายก็ขอสนับสนุนหน่อยแล้วกันนะ โครงการ แลนบริดจ์นะฮะหรือคลองไทยอ่ะขอให้เกิดแล้วกันนะสร้างความเจริญมากมายมหาศาลในประเทศไทย แล้วก็ไอ้เนี่ยไอ้แร่นี่เหมือนกันเนี่ยก็ ขอให้ได้รับสัมปทานอย่างถูกต้องแล้วก็ทำไปก็แล้วกันเนี่ย ตอนนี้เขาก็ออกใบอนุญาตแล้วนะ ใบอนุญาตมาสามแปลงนะครับ ที่อำเภอตะกั่วทุ่งเนี่ยจังหวัดพังงาเนี่ย ให้สำรวจดูนะฮะ ที่พังงามีเยอะเลยนะมีอยู่2แหล่งนะ มี2แหล่งบางอีทุ่ม ก็มีฮะที่พังงาแล้วก็มีภาคตะวันออกภาคตะวันตกเราก็มีนะที่ราชบุรีเนี่ยมีนะ กำลังจะออกใบออกใบอนุญาตไปแล้วราชบุรีนี่6ใบ6ราย นะครับ6รายเลยนะบอกให้ เอาเป็นว่า ถ้ามันมีจริงก็เป็นข่าวดีฮะประเทศไทยจะได้ มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าฮะมีค่ามากเพราะว่าราคาแพงมากแพงกว่าทองคำอีกบอกให้ แล้วก็จะได้เจริญรุ่งเรือง คนจะได้สร้างงานสร้างรายได้ ไอ้พวกต่อต้านนี่ก็ดูเหตุผลหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า มันมีผลกระทบเขาก็มีเยียวยาให้เขาก็มีการย้ายถิ่นฐาน ย้ายออกจากพื้นที่ซะ อย่าไปอยู่ตรงนั้น เขาก็มีชดเชยอะไรก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วกัน เก็บมาเล่าครับ มโนกนักเล่าข่าว ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะฮะก็ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ